ค่ะสวัสดีนะคะพบกับเรานะคะในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะวันนี้ควานเรา ต้องเร่งเอาช้างออกจาก หลักนะคะเพราะว่า เมื่อกี้รถบรรทุกดินโทรมานะคะบอกว่าจะ เอาดินมาลงนะคะ ควานก็ต้อง เตรียมช้างออกนะคะข้างนอกนะคะเพราะว่าถ้างั้น จะวุ่นวายนะคะ เพราะว่าสองควานเราจะไปตัดหญ้าด้วยดูไม่น้อยนะคะดู เพราะว่าเมื่อกี้ควานเล็กจูงลูกชายไป ก็จะมีอาการแบบว่าห่วงลูกนะคะคิดถึงลูกนะคะดูจะดันโซ่นะคะ ส่วนด้านนู้น ทำอ้อยนะคะ เราจะออกเหมือนกัน บุญส่งก็ออกไปแล้วนะคะออกไปอยู่ทาง ป่าแล้วนะคะ แม่น้อยห่วงลูกนะครับดูทำท่านะครับ จะดันโซ่นะคะจะดันโซ่ เพราะว่าห่วงลูกนะดู ทำอาการแบบนี้นะคะ ดูเวลาควานพาไปมันจะเดินเร็วเลยนะ <coughs> ไอ้เย่ เดี๋ยวสูบขาด โอ้ลมแรงนะคะวันนี้ เราต้องเอาช้างไปไว้ฝั่งนู้นก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรถมาเสียงดัง ช้างจะวิ่งจะตื่น ทำให้ควานเอาไปเอาลูกชายไปแล้วนะคะตอนนี้ก็
โอ้ลูกบุญอยู่พี่จาน
ฮะ
ลูกบุญอยู่พี่
ลูกมุนยัง
บ่แม่น แม่นตัวนี้ดอกบ่นี่ นี่ตัวเก่าบ่นี่ตัวใหม่นี่
เรียกว่าวะ มันก็มีสองอัน
แต่ว่าลากมามันมีไหน
บ่
เออเมื่อวานลากมามันมี
ผู้ใดเอามา แม่อาทิตย์เอามาจี
เพราะว่าเมื่อวานเราใส่แต่มันมีตัวหมุนมาเลย ไปตัวมันคุรูเลย เร่งอยู่ลูกหมุนโม เร่งอยู่กี่แล้ว แพ้เอาไว้หมดตัวอยู่
เอาละเด้อสิ
จับเลย
ต่างคนว่าบ่ได้เอาลูกหมุนมาสิลูกหมุนมันขึ้นมาเองเนี่ย
เออ โอ้ยตายตายตาย
สรุปใครเอามา
ไม่รู้ครับ
มานี่ถึงคิวคุณแม่ออกไปบ้างนะคะ
โซ่ไม่ต้องมาละ ฮะ
โอ้รีบเดินเลยนะคะรีบเดินเลยเพราะว่า เมื่อกี้ดันโซ่นะคะ
ลูกไปแล้วนะ
เพราะว่าลูกออกไปก่อนนะคะ
เอาอย่าลืมครับอย่าลืมอย่าลืม
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลืมเลย นี่ก็ทำงานช่วงเช้าเสร็จแล้วนะครับแต่ก็วันนี้รถดินมานะครับรถดินมา ก็จะเอาช้างออกก่อนนะครับ
เราก็จะเอาช้างออกก่อนนะคะเพื่อว่ารถดินจะได้ จะเทได้ง่ายๆคุณจะเทตรงไหนบ้างคะ
เทง่ายๆนะครับเทง่ายๆ ก็มีตรงนี้นะครับของผู้ใหญ่ ธงชัยนะครับตรงนี้หนึ่งคัน
ให้พ่อใหญ่ทองชัยหนึ่งคันนะคะ
ไว้นอนนะครับตรงนี้นะครับ
ไว้หนุน
หนุนหัวนอนนะครับ
หัวนอน
แล้วก็ของวาวาหนึ่งครับวาวา
ไหนวาวาตรงไหนคะ
นี่วาวานี่เพราะว่าตรงนี้ดูครับ นี่ก็จะมาเทตรงนี้ถ้าเทได้นะครับ เทได้ไหมน่าจะเทไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับนี่
น่าจะอยู่นี่แหละ
แล้วก็ บุตรทรงบุตรทรง บุตรทรง
เอา ขวานเราเอาช้างไปได้หรือเปล่าคะดู แม่น้อย แวะกินอาหารก่อนค่ะดู
แล้วก็พี่เจมส์นะครับพี่เจมส์
ไหน เราจะให้พี่แซมนะพี่แซมเทตรงไหนคะ
เตรียมตรงข้างหน้าเลยครับ นี่เลขเราจะมีตรงนี้นะครับนี่ของบุตรทรง
คุณส่งหนึ่งคัน หนึ่งคันพอไหมนี่มันหลุมอย่างนี้
น่าจะสองนะครับตรงนี้
ตรงนี้ด้วยนะคะหนึ่งคัน
แต่ต่อไปนะครับให้ลง นี่เสร็จก่อนนะครับ
เราถึงจะ เทอีกเนาะ
ก็เท
ต้องเรื่อยๆต้องเทเรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าทุนไม่ค่อยมีครับช่วงนี้
แล้วก็ ให้พี่แซมตรงไหนพี่แซมนี่เราเทหลายคันแล้วนะคะมาดูนะคะนี่
ข้างหน้า
ตรงนี้นี่เทกี่ครั้งแล้วคะนี่
โอ้แต่ทำมา หลายคันนะครับตรงนี้นะครับ
เทเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะคะนี่ตรงนี้นะคะ
เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับตรงนั้นนะครับ
พี่แซมชอบเล่นตรงนี้หรือเปล่า
นะครับผู้จัดการ
<laughs> ผู้จัดการ มาแล้วนะมาคุมงานอีกแล้วไหนจะเทดินตรงไหนผู้จัดการไปสั่งงาน
ตรงไหนครับท่าน
นั่น
โอ้ดูสิดูสิ
โอ้นนพี่แซมเรียกเนี่ยเทให้ครับ นี่เราจะเทให้พี่แซมตรงนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้เรา เทหลายรอบแล้วนะคะ พี่แซมก็จะเล่นเฉพาะตรงนี้นะคะทางอื่นไม่เล่นนะคะดูทางอื่นยังอยู่ปกติ แต่ว่ากองดินตรงนี้นี่ไม่เหลือสักครั้งเลยนะคะนี่ แซมครับ ขา ไม่บวมแล้วนะคะปกติแล้ว
พร้อมเฮครับ
พร้อมแห่งานพร้อมรับงานแล้วนะคะ วันไหนคะ
23ครับ
23
งานบวชพ่อมาครับ
งานบวชพ่อมหานะคะ23พี่ขวัญอยากได้ด้วยหรือเปล่าพี่ขวัญเทไหมคะพี่ขวัญ
พี่กันไม่ครับ พอแล้ว
พี่ขวัญ ไม่มีหลุมเหมือนพี่แซมนะคะพี่ขวัญยังพื้นที่ ดินยังเต็ม ทั้งหมดน่าจะกี่คันคะวันนี้
5 คัน 6 คันเนี่ยครับ
5-6 คัน เดี๋ยวเรารอดู ดินมานะคะ รถไม่รู้จะมาง่ายหรือเปล่านะคะเนี่ยแต่เราเตรียมการเอา ช้างออกผูกด้านนอกแล้วนะคะ
มาแล้วครับ มาแล้ว
มาแล้วบอก เหมือนได้ยินเสียงมาแล้วนะคะ
นี่รถหนักครับรถหนัก
อ้าวเราดูนะคะว่าควานเล็กเราจะฟังเสียง จะใช่เสียงรถดินหรือเปล่านะคะ
มาพร้อมกัน 2 คัน
อ้าวเรามาฟังกันนะคะว่าใช่เสียงรถดินหรือเปล่านะคะ โอ้ใช่จริงๆค่ะใช่จริงๆ
มา2 คันไหมครับ
ใช่ค่ะ2 คัน มา2 คันเลยนะคะ เรามาดูนะคะว่ารถดินจะสวยหรือเปล่า ดินจะสวยหรือเปล่าเพราะว่าถ้าดินที่จะให้ ไว้ตรงช้างนอนต้องไม่ใช่ดินเหนียวนะคะ ดินสวยไหม โอ้ดูตอหม้อให้เขาด้วยเด้อนี่เดี๋ยวเขาเหยียบตอหม้อเลย
ลงมาก่อนลูกพี่ลงมาก่อน ลงมาก่อนครับลูกพี่ลงมาก่อน
เราจะให้พี่เซม
ถอยยาวเลยลูกพี่เดินเดินห่างเลยครับห่างเลย
แพ้
ครับพี่ตอนนี้
โอ้ย ผู้คุมเราไม่ได้กลัวรถกลัวอะไรเลยนะคะนี่ ผู้จัดการเรา ต่อหม้อนะคะต่อหม้อ คันแรกจะเป็นพี่แซมค่ะโอ้โอ้ เดี๋ยวควานเล็กต้องควบคุมพี่แซมก่อนนะคะ ต้องถือ ด้ามป้องกันนะคะกลัวพี่แซมจะโดดใส่รถนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ไม่ถึงนะคะไม่ถึง ลงพี่แซมสูง เลย แฟร์ดูผู้จัดการนะดูผู้จัดการ โอ้โอ้นั่นนั่นผู้จัดการ
มาหอส่งก่อน ลงมาส่งเลย
เอาว่าดิ
ฮะ
มองเอาว่าก่อนว่ะ
เอาไว้ลงเอาว่าก่อนลงเอาว่าก่อน ลงมองว่ายกกระเบิด
เดี๋ยวพี่แซมได้แล้วนะคะ1 คัน ทีนี้ก็จะเป็นของ
หรือว่าให้พ่อใหญ่ก่อนก็ได้ครับให้พ่อใหญ่เลยพ่อ ให้พ่อใหญ่เลยก็ได้ถอยมาหาพ่อใหญ่
คันที่2จะเป็นของพ่อใหญ่นะคะ ดูผู้จัดการเราผู้จัดการเรา รถมันจะถอยเหยียบนะกาแฟมันนี่ โอ้ย คุมงานดีเหลือเกินค่ะทั้งช้างทั้งรถ ไม่ต้องมาโดดใส่เลย ดูดูดูไปอีกแล้ว ดูดูดู รถนี้ของคุณตานะคะ คุณตาจะได้หมอนใหม่นะคะวันนี้ กาแฟนะกาแฟ ต้องคุมคุณตานะคะดู ก็เหลือของ ธันวาแล้วก็บุญส่งนะคะ ค่ะยังไงเราก็ฝากโครงการสร้างโรงพักช้างด้วยนะคะ หรือว่าท่านใดสนใจปฏิทินอยากร่วมคะแนนนะคะ หรืออยากได้ปฏิทินเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ พ่อแม่พี่น้อง ติดไว้ที่บ้านก็ติดต่อนะคะ ปฏิทินเราพร้อมส่งแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ